10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินห้องสมุด 3D และกิจกรรมรักการอ่านที่เคารพทุกท่าน สู่โรงเรียนบ้านซำม่วง ตำบลผาสามยอด อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลย เขต 2 โรงเรียนบ้านซำม่วง เป็นโรงเรียนน่าอยู่ เคียงคู่ชุมชน นักเรียนทุกคนมีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพลเมืองที่ดีของอาเซียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านซำม่วง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอน2ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 49 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด 6 คน บริหารสถานศึกษาโดยผู้อำนวยการกมลมานเหล่าพร ห้องสมุดโรงเรียนบ้านซำม่วง เป็นอาคารเอกเทศชั้นเดียว มีส่วนบริการต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดทรัพยากรสารสนเทศ ที่เพียงพอไว้สำหรับนักเรียน ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ภายในห้องสมุด มีการจัดสภาพแวดล้อม ภายในห้องสมุด ให้เหมาะแก่การอ่านหนังสือ และยังมีมุมอ่านหนังสือ มุมสืบค้นอินเทอร์เน็ต มุมหนังสือประเทศ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ภายในห้องสมุด มีครูบรรณารักษ์ที่มีคุณภาพในการปฏิบัติงาน รวมทั้งมียุวบรรณารักษ์ คอยให้บริการยืมคืนหนังสือ คอยให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มาใช้ห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนบ้านซำม่วง มีการจัดโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น กิจกรรมภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ โดยจะให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้นำเสนอคำศัพท์หน้าเสาธงในตอนเช้า เพื่อที่จะได้เป็นการฝึกการอ่านออกเสียงคำให้ถูกต้องและชัดเจน กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมเล่านิทานให้น้องฟัง โดยจะให้พี่ประถมเล่านิทานให้น้องๆอนุบาลฟัง ซึ่งจะจัดขึ้นสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อให้มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้อง ให้พี่ๆได้สอนและช่วยเหลือน้องๆที่ยังอ่านไม่ได้ กิจกรรมตะกร้าอัจฉริยะ โดยจะมียุวบรรณารักษ์นำหนังสือใส่ตะกร้ามาวางไว้อาคารเรียนในช่วงพักเที่ยง ให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังเป็นการฝึกให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้ว ให้นักเรียนแต่ละคนบันทึกการอ่านเพื่อจดสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ตนได้อ่านในแต่ละวัน ได้นำไปให้ครูประจำชั้นตรวจ และยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย นอกจากนี้ ห้องสมุดโรงเรียนบ้านซำม่วง ยังได้บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า และเรียนรู้ด้วยตัวเอง ห้องสมุดโรงเรียนบ้านซำม่วง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้เกิดนิสัยรักการอ่านอย่างยั่งยืนตลอดไป